ท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพครับกับผมวิสาร เตชะธีราวัฒน์ สสพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงรายในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ต่อประเด็นพิธีสารเพื่ออนุวัติข้อผูกพันชุดที่ 11 ของการบริการขนส่งทางอากาศภายใต้กรอบความตกลงว่าด้วยบริการของอาเซียน ผมขออนุญาตแสดงความคิดเห็นร่วมกับเพื่อนสมาชิกดังนี้นะครับท่านประธานครับ ในประเด็นหน้า 1/2 เนี่ยนะครับ111-2 นะครับ เกี่ยวกับการอนุญาตให้ชาวอาเซียนถือหุ้นได้ไม่เกินร้อยละ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับในข้อที่1เนี่ยหน่วยซ่อมบำรุงที่1สำหรับบำรุงรักษาอากาศยานที่มีมวลวิ่งขึ้นสูงสุดตั้งแต่ 5,700 กิโลกรัมขึ้นไป เดิม 49% ปัจจุบันนี้นะครับท่านจะขอเงื่อนไขปรับปรุงใหม่เป็น 100% หลายประเด็นที่เพื่อนสมาชิกได้แสดงความคิดเห็นได้อภิปรายไปแล้วนะครับผมจะขออนุญาตท่านประธานแสดงความคิดเห็นดังนี้ครับ ในเรื่องแรกเนี่ยครับในข้อ 1/3 นะครับที่ท่านบอกว่า ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับท่านจะให้มีการส่งเสริมการลงทุน และท่านจะให้มีการลงทุนจากต่างประเทศ เพราะแน่นอนนะครับว่าธุรกิจการบริการ ซ่อมบำรุงอากาศยานทั้งโลกเนี่ยครับมันมีมูลค่าทั้งหมด 75,600 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณเอกสารประกอบของทางสภานะครับที่สำนักงานวิชาการสำนักงานเลขาธิการของสภาผู้แทนราษฎรได้จัดทำไว้ให้ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับ เมืองไทยเราเองเนี่ยได้ใช้บริการกิจกรรมเหล่านี้นะครับในเรื่องการซ่อมบำรุงอากาศยานทั้งหมดของเมืองไทยเนี่ยครับแค่ 974.14 ล้านดอลลาร์ คิดแล้วไม่ถึง 2% นะท่านประธานครับแหนไม่พอเนี่ย 40% ซ่อมในประเทศอีก 60% เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปที่สิงคโปร์ สิ่งที่เพื่อนสมาชิกได้ถามไว้เนี่ยครับผมขออนุญาตย้ำอีกทีครับ ว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่บอกว่าคนไทยจะได้รับเนี่ยครับมันจริงแค่ไหนครับโดยเฉพาะการถ่ายทอดที่จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีกับบุคลากรที่เป็นคนไทยทั้งหมด ท่านมุ่งหวังผมเห็นใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องการเงินทุนที่จะมาลงทุนในประเทศ แต่ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานไป 2-3 หัวข้อครับ ที่ผมเห็นแย้งและก็อยากให้ท่านปรีแหละผู้เข้าชี้แจงนะครับได้กรุณาชี้แจงให้ผมได้รับทราบด้วย ปัจจุบันนี้ครับผมขออนุญาตสไลด์ท่านประธานนะครับเรามีบริษัทศูนย์ซ่อมอากาศยานมาตรฐานสากลโดยคนไทยครับชื่อย่อก็คือ TAI ว่ากันตามจริงก็คือบริษัทนี้ครับเป็นบริษัทที่ได้มีการพัฒนาโดยคนไทยเองนะครับแล้วก็ ทราบว่ามีทหารอากาศมีบุคลากรที่เกี่ยวกับอวกาศของคนไทยซึ่งมีความสามารถนะครับได้ตั้งบริษัทนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดบริษัทนี้จะเป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจที่คนไทย มีการพัฒนาต่อยอดมาเกือบ18ปีแล้ว สิ่งที่อยากจะขออนุญาตท่านประธานก็คือว่าไอ้บริษัทเนี้ยครับ ทำไมเราไม่ส่งเสริมทำไมเราไม่ ให้สิทธิพิเศษเขาทั้งๆที่เขามีมาตรฐานระดับโลกแล้ว สิ่งที่อยากเรียนท่านประธานก็คือว่า ในเรื่องที่ท่านจะให้เพิ่มเงื่อนไขปรับปรุงว่าให้ ชาวอาเซียนถือหุ้น ได้ไม่เกิน100จาก49เป็น100นะฮะ เป็นไปได้ไหมครับท่านประธานเราค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดอย่าเอาทีเดียวครับจาก49เป็น100เลยเงี้ยครับ เพราะว่าการพัฒนาบุคลากรของคนไทยก็ดีเทคโนโลยีของคนไทยก็ดีไม่ได้ล้าไปกว่าประเทศอื่นๆสิ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตเหตุผลท่านประธานอีกข้อหนึ่งก็คืออะไรครับ ก็คือว่าขณะนี้ครับนอกจากเรามีบริษัทอุตสาหกรรมการบินแล้วเราสามารถที่จะซ่อม Airbus 320 ซึ่งใช้กันอยู่แพร่หลายในเมืองไทย เรียนท่านประธานว่าพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมเศร้าใจฮะสลดหดหู่มากครับ ตอนนี้ low cost ทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยฮะทุกคนเห็น เราไป สุวรรณภูมิเราไปดอนเมืองหรือแม้กระทั่งสายการบินอื่นๆที่สร้างมาจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชนคนไทย แต่ปรากฏว่าเครื่องบินเหล่านี้ครับ แอร์เอเชีย แน่นอนนะครับอาจจะมีผู้ถือหุ้นคนไทยบ้างอะไรบ้างแต่ว่า เรารู้กันอยู่นะครับว่าเจ้าใหญ่ก็คือมาเลเซีย ไลออน เติมคำว่าไทยไลออนนะครับแต่ว่านายทุนจริงๆก็คืออินโดนีเซียครับ เวียดเจ็ต ไปเติมคำว่าไทยเวียดเจ็ตมันก็คือเวียดนามนะครับ สิ่งที่เราจะต้องไปสร้างหรือว่าทำให้ศูนย์ซ่อมเหล่านี้ฮะเพื่อเกิดประโยชน์ให้บริษัทเหล่านี้เหรอครับ ผมดีใจนะครับที่เห็นบริษัทเหล่านี้ครับมาเติบโตในเมืองไทยแต่ท่านประธานเชื่อหรือครับว่าเงินทุนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ไหลกลับไปประเทศเขาและแหนไม่พอเนี่ยครั้งนี้เนี่ยฮะเราจะต้องมีการลงทุนโดยยกเว้นมี BOI ยกเว้นภาษีให้เขามีสิทธิพิเศษอีกเยอะแยะ แต่ว่าท่านประธานครับเหตุผลที่ผมจะต้องขออนุญาตแสดงความคิดเห็นก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยครับบริษัทอุตสาหกรรมการบินซึ่งขณะนี้ฮะมีการพัฒนาไปดีมากครับสามารถที่จะเป็นศูนย์ซ่อมอะไรได้หลายอย่างครับ แม้กระทั่ง 430 ของฐานอากาศเขาก็ซ่อมได้ครับเครื่องบินลำใหญ่ๆเขาก็ซ่อมได้ครับแต่ทำไมท่านค่อยๆเพิ่มได้ไหมครับถ้าต้องการเงินทุนจากบริษัทเหล่านี้จากต่างประเทศ ประเด็นที่2ครับท่านประธานครับ ขณะนี้เนี่ยครับมีการเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วครับ จะมีศูนย์ซ่อมอากาศยานจาก ต่างประเทศ ที่มาเข้าหุ้นกับทางบริษัทท่าอากาศยานไทยและมีบริษัทที่ ร่วมกันก็คือ Ford Corporation บริษัทมหาชนที่จะมีการขยายศูนย์ซ่อมที่ดอนเมือง ตอนนี้ไปถึงไหนครับ และใครได้ประโยชน์ครับ เพราะนั้นตัวนี้เนี่ยฮะผมอยากให้ทางท่านผู้ชี้แจงได้กรุณาเล่าให้ฟังด้วย อีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานครับ ผมเป็นสสเชียงราย ผมทราบข่าวตลอดนะครับว่าเราจะมีศูนย์ซ่อมแอร์บัส นอกจากทางรัฐบาลขายฝันเรื่อง EEC ว่าเราจะมีศูนย์ซ่อมแอร์บัสที่อู่ตะเภา จะมีศูนย์ซ่อมที่แม่ฟ้าหลวง ซึ่งเป็นท่าอากาศยานนานาชาติที่จังหวัดเชียงราย ตอนนี้ไปถึงไหนครับ โครงการท่านก้าวหน้าไปไหมครับ ก่อนที่ท่านจะมาขอให้เรารับรองพิธีสารอนุวัติผูกพันชุดที่ 11 ของการบริการขนส่งทางอากาศเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นผมในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ เราเจ็บปวดหัวใจมาก ก่อนหน้านี้เราเคยมีการบินไทยที่เป็นหน้าเป็นตา เอานักลงทุน เอานักท่องเที่ยว เอาเงินทองมาในประเทศไทย แต่ตอนนี้เนี่ย เห็นแต่ละที่นะครับ กลายเป็นว่าดอนเมืองก็ดี สุวรรณภูมิก็ดี สนามบินนานาชาติอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่ภูเก็ตเชียงใหม่ ทุกที่ครับ แม้กระทั่งจะอู่ตะเภาด้วยครับ เราจะต้องขนเงินไปให้บริษัทเหล่านี้เหรอครับ ท่านบอกว่าเป็นบริษัทคนไทย แต่ผมคิดว่าเรื่องที่ผมได้ข้องใจและถามเนี่ยอยากให้ท่านปรีแหละผู้มาชี้แจงได้ตอบข้อข้องใจให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยนะครับ ว่าท่านจะทำเหล่านี้ไปเพื่ออะไร แล้วก็ขอให้ขยับ ในการลงทุนเนี่ยแทนที่จะ 49 เป็น 100% ท่านขยับไปทีละนิดทีละนิดจะได้ไหมครับ แล้วก็สิ่งที่ผมถามเนี่ยขออนุญาตผู้ชี้แจงได้ช่วยตอบด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ